เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันอาทิตย์ที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับวันแรงงานแห่งชาตินะครับท่านผู้ฟังสนทนากับจ่าแฉ่งภาคพิเศษกลับมาพบกับท่านผู้ฟังตามสัญญาครับท่านฟังครับปกติแล้วเราก็จะพบกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท zoomzogzag ดอท คอม ที่ YouTube แล้วก็ที่ Facebook ครับก็สัปดาห์ละห้าวันนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับท่านผู้ฟังแล้วก็จะเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาบวกบ้างลบบ้างเราก็จะนำลงสู่ YouTube กันสามารถที่จะเข้ารับฟังได้นะครับเพียงพิมพ์คำว่าสนทนากับจ่าแฉ่งเป็นภาษาไทยหรือจะพิมพ์คำว่าซูมซอกแซกเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับเมื่อเข้าฟังแล้วมีความเห็นเช่นไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณยิ่งหรือถ้ามีคอมเมนต์ด้วยก็จะขอบคุณยิ่งเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ฟังครับก็อย่างที่ได้เกริ่นนะครับท่านผู้ฟังครับว่าปกติเราก็จะมากันห้าวันนะครับแต่ว่าในช่วงพิเศษดังที่ได้ปฏิบัติกันมา สองสาม อาทิตย์แล้วนะครับว่าจะมารายงานพิเศษให้ในกรณีที่มีการแข่งขันกอล์ฟหญิงนะครับ แอล พี จี เอ ซึ่งเป็นรายการใหญ่ของสหรัฐอเมริกาแล้วก็สาวไทยเราจะร่วมการแข่งขันกันหลายต่อหลายคนก็ส่วนใหญ่เราก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแฟนๆก็ติดตามกันเยอะมันจ่าแฉ่งก็จะมาทำหน้าที่รายงานพิเศษให้ในวันเสาร์วันอาทิตย์ครับซึ่งก็รายงานกันมาตั้งแต่หลายสัปดาห์แล้วนะครับทุกครั้งที่แข่งครับคราวนี้เมื่อวานก็ทำหน้าที่ไปแล้ววันนี้มาทำหน้าที่ต่อนะครับก็เป็นวันที่สามของการแข่งขันเรามาดูว่าสถานภาพต่างๆนั้นเป็นอย่างไรครับนี่คือรายการ Palos Verdes Championship นะครับท่านผู้ฟังสนับสนุนโดย Bank of America ก็ยังแข่งกันอยู่ที่ แอล เอ นะครับเป็นรายการที่สิบแห่งปีของปีนี้อย่างที่ได้เรียนไว้แล้วครับก็สนามยากเหมือนเช่นเคยยากกว่าสนามที่ แอล เอ Open อีกครับก็มาดูกันว่าวันนี้ความยากของสนามนั้นทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับท่านผู้ฟังก็มาเริ่มจากภาพรวมกันเลยทีเดียวผลก็ปรากฏว่าคนที่ยังเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับยังได้แก่คนเดิมครับฮาน่ากรีนนะครับจากออสเตรเลียแม้จะตีบวกหนึ่งนะวันนี้เธอตีบวกหนึ่งแต่ก็ยังอยู่ที่ลบแปดครับการได้ลบแปดของเธอก็ยังทำให้เป็นหมายเลขหนึ่งต่อไปครับส่วนหมายเลขสองก็เป็นลิเดียโคนะครับก็ได้บวกขึ้นมาหนึ่งได้ลบขึ้นมาหนึ่งครับท่านผู้ฟังครับได้ลบขึ้นมาอีกหนึ่งก็กลายเป็นลบเจ็ดก็ตีเพิ่มดีสกอร์ดีขึ้นนะฮะจากลบหกกลายเป็นลบเจ็ดครับก็เป็นที่สองเหมือนเดิมแต่เป็นที่สองที่ขึ้นมาจ่อนะฮะลบแปดกับลบเจ็ดครับท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นก็ลีเดียโคเป็นที่สองนะครับจากนิวซีแลนด์ส่วนที่สามร่วมเนี่ยถือเป็นกลุ่มใหญ่เลยครับนะครับเป็นการตีได้ลบห้าหรือห้า under นะฮะมีถึงเก้าคนเลยทีเดียวแต่ละคนก็ดังๆกันเป็นส่วนใหญ่นะครับเริ่มจากเล็กซี่ทอมสันจากสหรัฐอเมริกาวันนี้เธอตีดีมากนะครับตีวันเดียวได้ห้า under เลยก็ทำให้กลายเป็นลบห้าที่ว่านี่แหละนะฮะเมื่อวานเธอ even par อยู่จึงกลายเป็นลบห้าขึ้นมาเป็นที่สามร่วมเบอร์หนึ่งเลยนะครับท่านผู้ฟังครับตามมาด้วยอลิสัน คอพัสนะครับนี่ก็จากสหรัฐอเมริการบห้าเหมือนกันนะครับทางด้านของเจมมาไดรเบิร์กนะครับคนที่จากสกอตแลนด์ก็ลบห้าอีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นที่สามร่วมคนถัดไปอินบีพาร์คก็ยังโอเคอยู่นะครับวันนี้ก็ขึ้นมาเป็นห้า under นะครับเป็นที่สามร่วมอีกคนหนึ่งตามมาด้วยมารีนาอเล็กซ์นะครับคนนี้จากสหรัฐอเมริกาก็เป็นที่สามร่วมลบห้านะครับแล้วก็มาด้วยแอนเดรีนะครับครับแอนเดรีคนนี้นะครับก็ตีลบห้าอีกคนหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นสาวดังนะครับจากสหรัฐอเมริกาอีกคนหนึ่งนะฮะน่าจะมาจากสแตนฟอร์ดถ้าจำไม่ผิดนะฮะเธอเล่นโด่งดังมากในสมัยเรียนมหาลัยแล้วก็มาเล่นอาชีพครับท่านผู้ฟังครับแอนเดรีเล่นมา สามสี่ ปีแล้ววันนี้ก็มาเกาะอยู่เหมือนกันตีได้ลบหนึ่งเมื่อคืนก็เป็นลบห้าครับท่านผู้ฟังครับถัดไปอีกคนหนึ่งก็จะเป็นแอนนี่พาร์คนะครับก็คนนี้ก็จากสหรัฐแล้วก็เมแกนแคงนะครับก็จากสหรัฐก็ได้อีกคนหนึ่งนะครับเป็นลบห้าแล้วที่สามร่วมตบท้ายด้วยสาวจากออสเตรเลียคนนี้ครับมินจีลีนะฮะจากออสเตรเลียก็ตีเมื่อคืนนี้บวกหนึ่ง แต่ว่าก็ยังทำให้อยู่ที่ลบห้านะฮะก็ยังเกาะกลุ่มเป็นที่สามร่วมอยู่สำหรับมินจีลีครับ ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่สิบสองร่วมกับกลุ่มลบสี่ตีลบสี่แต่ว่าเป็นที่สิบสองร่วมอันนี้ก็มีถึงแปดคนนะฮะเช่นซาร่าเคมจากทางด้านของออสเตรเลียครับสี่ under นะครับก็มีสเตฟานีเมโดนะครับคนนี้ก็จากไอร์แลนด์นะฮะก็เป็นสี่ under อีกคนหนึ่งสิบสองร่วมอีกคนหนึ่งนะครับไฮจินชอยก็สี่ under นะครับอาบาเน่วาเลนซูล่านะครับคนนี้ก็จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับก็สี่ under และโอทูนก็สี่ under นะครับท่านผู้ฟังครับและยังมีมอเดไอมี่เลบรองนะคนนี้ก็จากแคนาดาก็สี่ under เหมือนกันเจนิสเฟอร์ชางก็สี่ under อีกคนหนึ่งจินยางโกครับท่านผู้ฟังมือหนึ่งของโลกนะฮะวันนี้ตีบวกสองก็เลยลดมาเหลือสี่ under โอ้จินยางโกรายการนี้เนี่ยถอยหลังเข้าคอนะครับเริ่มต้นสวยทีเดียววันแรกลบหกนะครับเมื่อวานก็ค่อยๆลดลงมานะฮะเมื่อวันนี้มาลดอีกสองครับก็เหลือลบสี่ครับท่านผู้ฟังครับสำหรับจินยงโกครับอ่าต่อไปดูกันต่อไปนะครับนั่นก็เป็นกลุ่มที่เรียกว่าลบสี่แล้วก็เป็นที่สิบสองร่วมกันซึ่งมีที่แปด แปดคนแล้วก็ปรากฏว่าจินยางโกเนี่ยมาเป็นคนสุดท้ายพอดีนะครับที่ได้ลบสี่หรือสี่ under ครับท่านผู้ฟังครับนั่นถัดจากนั้นไปเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มพวกลบสามก็จะขออนุญาตผ่านไปนะครับสำหรับลบสามนั้นไม่พูดถึงคนอื่นๆนะก็มีหลายคนแต่จะไม่พูดถึงคนอื่นๆเราจะพูดถึงคนนี้นะครับจริงๆแล้วก็กลุ่มใหญ่เลยสิบกว่าคนสิบคนเหมือนกันนะฮะแต่เราจะมาพูดถึงคนเดียวครับเพราะคนนี้คือสาวไทยเรานะครับนั่นก็คือจัสมินสุวรรณปุระหรือธิดาภาสุวรรณปุระครับซึ่งเล่นดีที่สุดของสาวไทยเมื่อเล่นมาสามวันครับเมื่อคืนโปรจัสมินหรือว่าธิดาภา ทำได้หนึ่ง under ครับก็กลายเป็นสาม under เพราะมีสะสมอยู่สอง under การเป็นสาม under ของเธอก็เท่ากับเป็นที่ยี่สิบร่วมนะครับท่านผู้ฟังนั่นก็เป็นเรื่องของสาวไทยเราแล้วครับก็เป็นคนที่ตีดีที่สุดนะครับธิดาภาสุวรรณปุระมาที่ลบหนึ่งก็กลายเป็นลบสามนะครับเอาลบสามก็เป็นที่ยี่สิบร่วมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นวิชนีมีชัยนะครับท่านผู้ฟังเราดูเฉพาะสาวไทยและทีนี้นะครับวิชนีมีชัยเมื่อคืนนี้จบลงที่เรียกว่าลบสองครับท่านผู้ฟังเธอตีสี่เบอร์ดี้นะครับสองโบกี้กำไรลบสองเพราะฉะนั้นก็ even par อยู่จึงเป็นลบสองนะครับก็ขึ้นมาเป็นที่สามสิบร่วมสำหรับวิชนีมีชัยครับ ถัดไปก็จะเป็นโมริยาจุธานุการ โมริยาจุธานุการเมื่อคืนนี้เนี่ยครับตีบวกสองเลยครับตีบวกอีกสองครับท่านผู้ฟังเธอมีบวกสองนั้นมาจากไหนมาจากสี่เบอร์ดี้สี่โบกี้แล้วก็หนึ่ง double bogey โอ้โหทารุณจริงๆนะครับ ทั้งนั้นก็เป็นที่โมริยาก็ถอยลงมาเรื่อยนะฮะจากวันแรกได้ลบหกเนี่ยในสุดแล้วเมื่อคืนเจอไปอีกบวกสองจึงเหลืออยู่ลบหนึ่งเพราะเมื่อวานเธอบวกสามจำได้ไหมครับไอ้ลบสามจำได้ไหมครับเมื่อวานลบสามอยู่ก็ปรากฏว่าเมื่อเจอบวกสองวันนี้อีกจึงเหลือแค่ลบหนึ่งเท่านั้นการเป็นลบหนึ่งนั้นก็คือที่สามสิบสี่ร่วมครับสำหรับโมริยาจุธานุการนะครับเอาละครับก็ไปดูคนถัดไปคราวนี้ก็เป็นแพตตี้ครับปภังกร ธวัชธนกิจครับท่านผู้ฟังครับเมื่อคืนนี้เธอตีสี่เบอร์ดี้สี่โบกี้ครับท่านผู้ฟังก็เป็น even par นะฮะคือไม่ได้ไม่เสียเจาะเจ้าตีเช่า even par นะฮะ แต่ว่าเธอเธอสะสมอยู่ที่ even par อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อ even par อีกก็แปลว่า ทั้งสามวันเธอ even par ครับก็เป็นที่สามสิบเก้าร่วมนะครับสำหรับแพตตี้นะครับแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายนั่นก็เป็นอาฒยา ฐิติกุลนะครับน้องจีนครับน้องจีนนี่เมื่อคืนนี้ออกสามเบอร์ดี้ห้าโบกี้นะครับท่านผู้ฟังครับโอ้โห นะครับสามเบอร์ดี้ห้าโบกี้นะครับก็กลายเป็นบวกสอง เมื่อเป็นบวกสองนั้นเธอมีอยู่หนึ่งนะครับก็เลยกลายเป็นบวกหนึ่งไปเธอมีอยู่ลบหนึ่งเมื่อวานวันนี้ก็เลยกลายเป็นบวกหนึ่งไปการจบบวกหนึ่งในวันนี้ทำให้เป็นเธอเธอเป็นที่สี่สิบหกร่วมครับนี่คืออาฒยา ฐิติกุลครับซึ่งก็น่าไม่มีเราไม่มีโอกาสได้เห็น เธอเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ว่าสาวไทยเมื่อคืนนี้ เราเล่นไม่ค่อยดีแล้วเราก็จบกันไปก่อนไปส่วนมากตอนที่เรามาดูถ่ายทอดก็จะไม่ค่อยเห็นสาวไทยเรานะครับนั่นก็ก็ที่กลับไปดูก็ไปดูใน ใน live score หรือใน scoreboard หรือว่าใน leaderboard แล้วก็ลองไปค้นดูว่าเธอทำอย่างไรในแต่ในแต่ละคนนั้นทำอย่างไรมาก็ได้อย่างสรุปกว้างๆมาฝากว่าคนนั้นทำโบกี้เท่านั้นคนนี้ทำเบอร์ดี้เท่านี้ก็ได้ครบมาทุกคนอย่างที่กราบเรียนไปครับแต่ว่าดูแล้วส่วนใหญ่เราก็ขาดทุนกันเป็นส่วนมากเลยครับก็จะมีทางด้านของจัสมินนะฮะที่ลบหนึ่งมีกำไรหรือว่าวิชนีมีชัย ลบสองมีกำไรอะไรเงี้ยนะฮะนอกนั้นก็ไม่มีใครมีกำไรเลยมีแต่ขาดทุนหมดนะครับก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ฟังนี่คือกอล์ฟครับท่านผู้ฟังครับนี่คือกอล์ฟนะครับมันจะมีวันของเรามันจะมีวันของเขามันจะมีวันของคนโน้นคนนี้นะฮะแต่ว่าเราก็ขอให้สู้กันต่อไปแล้วก็ใจสู้กันต่อไปนะครับยังเหลืออีกหนึ่งวันของการแข่งขันนะครับคือในคืนนี้นะนะฮะแล้วก็ของเราก็คงจะออกกันเร็วนะฮะเพราะส่วนใหญ่ที่ไม่ดีก็จะออกกันเร็วอย่างดีที่สุดของเราก็คือโปรจัสมินนะครับโปรธิดาภาวันนี้คือที่เธอที่ยี่สิบร่วมนะฮะก็อาจจะออกดึกหน่อยนอกนั้นก็น่าจะออกหัวค่ำเป็นส่วนมากนะครับก็อาจจะจบเร็วก็หวังแต่เพียงว่านะครับสาวไทยเรานั้นจะทำสกอร์ได้ดีขึ้นทำอันดับได้ดีขึ้นในวันนี้โดยเฉพาะคนที่เราให้กำลังใจมากที่สุดนั้นก็คืออาฒยา ฐิติกุลนะครับในฐานะที่เป็นน้องใหม่ด้วยและนอกจากเป็นน้องใหม่แล้วเนี่ยเธอก็เป็นความหวังที่จะทำสถิติอะไรหลายๆอย่างแม้เราก็อยากจะให้เธอนั้นได้คงรักษาสถิติต่างๆเหล่านั้นไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับโลกนะฮะการที่เสียเอ่อเอ่อเอ่อไม่ได้ตำแหน่งดีๆอย่างนี้นะคราวนี้ก็คงจะมีโอกาสได้ตำแหน่งดีๆน้อยนะฮะมันเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยคะแนนโลกมันก็จะกระทบก็อันดับโลกเธอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ลดมาหนึ่งอันดับแล้วสัปดาห์นี้จะลดกี่อันดับเราก็อยากให้ลดน้อยๆนั้นเมื่อจะลดน้อยๆก็ต้องตีให้ดีขึ้นไปที่สุดเท่าที่จะดีได้นั่นก็เป็นประการที่หนึ่งนะครับเพราะหวั่นว่าจะกระทบอันดับโลกของเธอ ซึ่งน่าจะกระทบแน่นะครับถ้าดูจากสภาพในวันนี้นะครับส่วนอันดับอีกอันหนึ่งที่กลัวว่าจะกระทบก็คือ Race to ซี เอ็ม บี นะครับ Globe นะครับท่านผู้ฟัง Road to ซี เอ็ม อี Globe นั้นเนี่ยก็คือการแข่งขันเพื่อที่จะเอาคะแนนสะสมไปสู่ปลายปีเธอก็อยู่ในอันดับที่สวยงามนะสี่หรือสาม สี่หรือห้าอะไรเนี่ยก็อย่าให้ลดมากนะครับท่านผู้ฟังครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือ Rookie of the Year ซึ่งเธอนำอยู่จ่าแฉ่งก็เชื่อว่าเธอก็ยังคงจะนำเพราะยังมองไม่เห็นว่าสาวรุ่นใหม่เนี่ยคนไหนนะฮะที่จะทำได้คะแนนขึ้นมาอยู่ในกลุ่มแรกๆนะฮะงั้นก็คิดว่าก็คงจะมีคนทำคะแนนได้ดีกว่าเธอบ้างแต่ว่ายังไม่น่าจะไล่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต้ม Rookie of the Year ของอาฒยาก็ยังน่าที่จะ เป็นที่หนึ่งอยู่แหละแต่ว่าเพราะ แต่ก็อยากให้คะแนนดีๆนะครับจะได้ไม่โดนคนไล่เข้ามาใกล้มากเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามสี่อย่างอย่างเนี้ยที่เอาใจช่วยอาฒยาเป็นพิเศษก็ด้วยเหตุนี้แหละครับท่านผู้ฟังครับเพราะถือว่าเธอมีอันดับโลกสูงสุดนะเป็นน้องใหม่นะฮะและอันดับ Race to ซี เอ็ม อี Globe ก็อยู่ในขั้นดีก็อยากให้ดีตลอดไปรวมทั้งการที่โอกาสจะเป็น Rookie of the Year นั้นก็อยากให้เธอเป็นเนี่ยฮะตรงนี้ก็เลยพยายามจะช่วยเธอมากที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะความจริงแล้วช่วยทุกคนนะอยากให้สาวไทยทุกคนนั้นเนี่ยทำดีๆทำสกอร์ให้ดีที่สุดในวันนี้เราไม่หวังที่จะไปถึงแชมป์แล้วล่ะแต่หวังว่าเราจะดีที่สุดอย่างไรสำหรับวันนี้ครับก็คงจะมาให้กำลังใจกับทุกๆคนกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ครับแล้วก็สำหรับจ่าแฉ่งพรุ่งนี้ก็มารายงานตามปกติเลยนะฮะเพราะถือว่าเป็นวันจันทร์นะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นวันจันทร์และเป็นวันหยุดชดเชยวันแรงงานแต่เราก็จะมา สนทนากันตามปกตินะฮะแล้วก็คงจะรายงานรายการนี้รวบเลยไปพร้อมกับนะครับรายการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มีการแข่งขันก็จะไปรายงานรวดเดียวในวันพรุ่งนี้ครับครับนี่ก็เป็นผลการแข่งขันในวันที่สามครับสรุปได้ดังนี้แต่ก็ยังนะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์ของสาวไทยเราจะไม่ดีแต่ก็ยังต้องการกำลังใจเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นฟื้นขึ้นมาแล้วก็จบลงด้วยดีที่สุดครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่ไม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า Zoomzogzag ฝากด้วยนะครับ